เฮ้ยเดี๋ยวรอกูด้วย
เสียงใครอ่ะ
กูอยู่ในเรือเนี่ยมึงดูด้วยในน้ำเนี่ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ่า เฮ้ย
ใครอ่ะลูกยายไฉไลเหรอ
น้องด้วย เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครวะ ไอ้ป้าเหรอ
เดี๋ยว ป้อเหรอ
โอ้ย มัวแต่ไปหาปลาหมอคางดำมา
โอ้โห
โอ้ยกระจักอะไรพายเรือมาเนี่ย
ตาย
เดี๋ยว เฮ้ยนี่มันมายังไงของมันวะน่ะ
รูปร่างน่าเป็นอาหารปลาเนาะ
ทหารทหารปลาอะไรทหารเรือ โอ
อาหารอาหาร
้ นี่แหละเขาเรียกว่าอ่า มาโลกต้องจำ
โอ้โห
เอาเอา เฮ้ย
มึงมาคนเดียวลำบากทั้งวงเลย
เอาแล้ว
ตกน้ำเปียกมาแล้ว
อ่าพี่โย พี่โยไล่ไล่ไอ้หนึ่งออกเลยแม่งถีบฉันลงน้ำ
โอ้
หวัดดีพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ยมัวแต่ไปหาปลาหมอคางดำ
แลดูเป็นคนลงทุน มึงมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว มายังไงวะน่ะ
เออ
ไฟไฟไม่ดูดพี่
และโทรศัพท์เปียกน้ำหมดแล้วน่ะ
อุ้ยเออใช่พี่นุ่น
โอ้โห มึงจะอะไร
ไม่ไม่เป็นไรเพราะโทรศัพท์ของมึงไอ้ขวัญ
อ้าว
เอาก็มึงให้กูเอามาถ่ายมึงเนาะ
ตกใจหมดเลย มึงมาทำไมเนี่ย
อ้าวก็มาเด้
มาทำไม
ก็กูมากับมึงมึงจะให้กูกลับยังไงเล่า
อ้าว
กูถามว่านี่คอนเสิร์ตใครคอนเสิร์ตนุ่นเนตรแล้วมึงมาได้ยังไง
ไม่ใช่
อ้าวก็กูมากับมึงกูไม่ได้มากับนุ่นเนตร
อ๋ออ๋ออย่างนี้คือว่าที่มาเนี่ย
ครับ
มากับขวัญไม่ได้มากับนุ่น
ใช่เป็นคอนเสิร์ตพี่นุ่น
อ๋อ งงไปหมดละ
อยู่เฉยๆ
ไม่มีใครมา
มันมันมีจนได้แหละ
เน่เน่ พูด พูดให้เขาไปปริศนามันไม่มีใครมากับนุ่น
เออ
ไม่มี
ไอ้ขวานเมื่อกี้กูเห็นไอ้เติ้ลจอดรถรอมึงอยู่
เป็นอะไร
เฮ้ย นัดมาเหรอ
เขานอนเฝ้าวิกอยู่
แหม รู้ดีไปหมด
แหมไรหนุ่มกระดุมหนามึงไปไหน
พี่ป้อ
จ๋า
ล่ะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยกูหนาวกูอะเฮ้ย
พี่ป้อ เดี๋ยวก่อนขึ้นมาบนเวทีน่ะ
ครับ
จะร้องเพลงหรือว่าจะอะไรฉันงงไปหมดแล้วแกมาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับผมไม่ต้องห่วง
เอาถ้างั้นมอบเวทีให้พี่ป้อร้องไปก่อนรอฉันก่อนนะ
อ่าจัดไป
สภาพ
ได้ไหมอ่
ไป
ได้
าขอบคุณค่ะ
หวัดดีพี่น้องด้วยวันนี้เปียกหน่อยนะเพราะว่าไอ้สองมันถีบ
ฉันจีลื่นไหมเนี่ย แล้วฉันจีลื่นไหม
ชอบบรรยากาศแห่งการได้ลำเมลัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดเราไม่มีเปรียบปาน โหลดรถประดันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์ผ่านก็เปิดประตูสวรรค์แห่งโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่ว่าเพื่อนใจนานๆเจอไม่เกรงใจโทรไอ้เธอน้ำมีได้กี่ซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอภันดื่มฟันอภรอ้อมซ้อมชมดาวมาเด็ดมาเดือนลมหนาวมาเล่ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โลเวนก็ยังไม่พอแม้มรณาโทเราหยิบยืน
ท่านสุนทรภูชินวรพัฒน์อยากยืนอยากขอบแหลกคนอื่นอื่นรวมเป็นตัวยืนสเนเมไร
อุ้ยขอบคุณพี่สาว แดดล่มล่มแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีประดันดีสีทองก็มีประดันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามก็นำเราไปสุขาวดีรำไลเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา พี่น้องครับ สุราแปลว่าเหล้า ถ้าไม่เมา สั่งพี่โจต่อเด้อ ขอบคุณอย่างสูงครับผม อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเลนก็ยังไม่พอแม้มรณาโทเราหยิบยืน ท่อนสุดท่อนผู้พึดชึดประชัด
อันอยากยืนอยากขอบแหลกคนดื้อ
อยากยืนอยากออกและคนอื่นอื่น
เป็นตัวยืนสเนเมไร
แดดล่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีประดันดีสีทองก็มีประดันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามก็นำเราไปสุขาวดีลำไหลเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา ขอบ เสียงมา ไม่เต้นไม่ได้แล้ว ยาฮู
เย้ ป้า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 
อาเกียมยกเกียมยก อายกแก้วขึ้นมามามาอาสาดมันเอาลงคออยู่ไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเซเซเซอลุกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกว่าอย่าตีเนียน เธอเรียนจากไหน เจ็บใจเว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักเว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมอดีกี่ช่องมาสาใจเว้ยแล้วยังไง ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตาฮ่าฮ่าฮ่า ขอกินเพียวเพียว สงสัยมีแก้วเดียว โอ้โหขอบคุณแม่
มา
อายกแก้วขึ้นมามามาอาสาดมันเอาลงคอหรือไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเซเซเซอลุกขึ้นเทเทเทดื่มจะเซเซเซ
ทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดี
แต่คนไม่รัก
ไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนียน เธอเรียนจากไหน
ป้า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 เจ็บใจเว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักเว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมอดีกี่ช่องมาสาใจเว้ยแล้วยังไง ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตาฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บใจเว้ย ยูฮู อ่าลูกพี่ เจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกว่าอย่าตีเนียน
ไอ้อย่าตีเนียน
เธอเรียนจากไหน
ยังไง
เจ็บใจเว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักเว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมอดีกี่ช่องมาสาใจเว้ยแล้วยังไง ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้
ทั้งน้ำตา
อาฮะ ขอกินเพียวเพี
ที่รักกัน เจ็บใจจังที่รักควายเจ็บใจโวยแต่ไม่ตาย
เจ็บจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีอีกไหมดีกรีชงมา
อ่า
โอ้โห ใจดีซะด้วย
เออ
อกหักโวยแต่ไม่ตาย
อันนี้ก็เขินเยอะ
มีอีก ขอกินเพียวเพียว
ขอบคุณพี่น้องครับผม อ้าว อีบ้านี่เลี้ยงผี
<laughs> พี่โยขอผ้าเช็ดตัวผืนฮะ
อ๋อเอามาคุมเด็กน้อย
คุมเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเป็นคนขี้ร้อนนะ
เหงื่อเยอะถูพงถูพื้นด้วยก็ได้ฮะข้างบน
ไอ้สองแหละมาถีบฉันตก
คนโคราชนี่
วันนี้อาสนุกกับวงอะไรนะพี่วงอะไร
เมเนตครับ
เมเนต
ใช่
วงนี้ดังมากใน TikTok อ่าติ๊ก
ติ๊กต็อก
ติ๊กตุก
ให้
ใน
ให้เวลาป้อแป้หายใจ
ใน TikTok นี่ผู้ติดตามเยอะมาก
กี่คนได้ดูมาไหม
ประมาณเก้าคนละ
นะ แล้วบอกเยอะ
มีแต่พวกแก่แหละ อ่าเดี๋ยวฟังอ่าเพลงอ่าจากคุณพี่
ครับ
ครับผมอ่าผมขอตัวครับผ
ประมือคุณแป้ครับผม
ม
เออให้ให้ให้คุณป้อแป้เราไปไปพักก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์ก่อนเดี๋ยวเออโอ้โห
เดี๋ยวปอดพงปอดบวมจะมาซะโอ้บ้าจริงเลย
ใครใครก็ไปใจร้ายทำได้นะ
<laughs> แหมไอ้สองใช่ไหม
ไอ้สองมีที่ไหนเล่า
โอ้ย
มีไอ้หนึ่งไอ้สาม
เมื่อกี้เมื่อกี้ปอแปะเขาก็สมมุติขึ้นมาไงเออนะครับผมเนาะนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าสู่โหมดของเรากันบ้างเนาะนะฮะ สักประมาณเดี๋ยวอยู่กับเราสักประมาณสอง สองผลงานเพลงประมาณนั้นเนาะ